ค่ะมื้อนี้นนทิยากับพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาขอแนวทางของปู่ขาวนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะคะ เป็นหยังคือมาซ่านะคะนนทิยาพาป้าไปหาหมอตั้งแต่ตี 5เพิ่งกลับมานะคะ มาทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC เห็นนะคะ แนวทางของปู่กับช่างเพิ่นมาเริ่มทำงานแล้วนะคะซื้อของมาแล้วนะคะ ตีเส้นแล้วนะคะ ซื้อเหล็กซื้อหยังมาเฮ็ดหลังคาให้ปู่นะคะ ถ่ายทำให้เห็น คุณครูเพิ่นก็บ่ได้จุดนะคะนนทิยาก็บ่ได้จุดธูปแต่ว่าน้าจง เพิ่นทำงานอยู่โรงเรียนนี่นะคะนักการภารโรงอะนะคะเพิ่นทำงานอยู่โรงเรียนเพิ่นจุดนะคะนนทิยาก็เลยจะมาถ่ายให้เห็นว่าทำจริงๆ สร้างจริง ๆ นะคะก็ขอโมทนาบุญกับ FC ที่ โอนเงินมาร่วมสร้างหลังคาให้ปู่นะคะ รู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลจะ ใส่เสาหลายเด้อค่ะ นะคะ บ่ต่ำกว่า 12หรือจังใดนะคะเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะนนทิยาทายทำให้เห็นเป็นช่วงๆนะคะ อันนี้ตู้เก็บของนะคะ ที่ FC โอนเงินมานะคะ มีธูปมีเทียนมีน้ำอยู่นั่นนี่นะคะ จะได้บ่เปียกนะคะ กำลังเริ่มสร้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปส่องลูกธูปนำกันนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่บ่ใช่นนทิยาจะทายทำให้เป็นแนวทางนะคะ นักการจุดนะคะนาจ้องเพิ่นจุดงวดที่ผ่านมาที่เพิ่นจุดได้382ออกเล่านะคะ วันที่25ที่ผ่านมานะคะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะมื้อนั้นธูปแตก แต่ว่ามื้อนี้เป็นรัฐบาลไทยนะคะ จะท้ายหน่อยๆนะคะ เพราะว่าจะลงบ่ทันนะคะ อ่ะสู้ไม่เห็นนะคะ ถามเพิ่นเพิ่นบอกว่าเป็น472นะคะ 472นะคะ ถ้าตัดนี่จะเป็น47นะคะ42 72นะคะ หรือจะเป็น412นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ในวันที่1กรกฎาคม2568นะคะ 472นะคะ ปูตัวเลข472นี่ก็ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ ขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของปู่นะคะ ขอให้เข้าบ่เข้า3ตัวขอให้เข้า2ตัวนะคะ472ขอให้ออกรัฐบาลไทยภายในวันที่1กรกฎาคม2568นะคะ ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่เด้อค่ะ นะคะ ก็บ่รู้ว่าจะใช่บ่ใช่นะคะนนทิยากับทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ สรุปว่าปู่ขาวให้โชคนะคะงวดวันที่1กรกฎาคม2568เป็น472นะคะหน้าโจ้งจุดธูปนะคะตัดหาย47 42 72นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นนทิยาก็ขอโมทนาบุญกับ FC ที่โอนเงินมาร่วมสร้างนะคะสร้างหลังคาให้ปู่นะคะสร้างจริงๆทำจริงๆนะคะ เหล็กเพิ่นก็ซื้อมาแล้วนะคะสร้างก็เพิ่งจะเริ่มงานมื้อนี้นะคะมื้อวานนี้เพิ่งซื้อของมานะคะ บ่เกินอาทิตย์นึงน่าจะเสร็จนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อเลขออกนนทิยาขอโทษนะคะอาจจะบ่ได้ส่องตามองค์ปู่นะคะ ก็มีแต่เลขธูปนะคะเลขธูปหน้าจ้งเพิ่นจุดนะคะคนที่เพิ่นจุดงวดนั้นก็ ล่าวออกเพิ่นจุด382ออกทั้งบนทั้งล่างนะคะมื้อนี้เพิ่นจุดก็เป็น472นะคะตัดให้แล้ว47 42 72นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ปู่ให้ FC โชคดีแนวทางของปู่นะคะจะได้มาช่วยสร้างทำหลังคาให้ปู่นะคะ ให้ลูกหลานได้เพิ่งบารมีปู่เด้อค่ะ นะคะ อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของปู่ขาวให้โชคนะคะ